ถ้าถามผมนะครับ ไม่มีร้านต้นแบบขายแฟรนไชส์แทบจะไม่ได้เลย ผมคิดว่าเพราะว่าการขายแฟรนไชส์เนี่ยมันไปพร้อม branding ด้วยแล้วก็สูตรอาหารด้วย ถ้าสมมุติไม่มีหน้าร้าน คุณจะได้เป็นร้านที่ขายสูตรละกัน เหมือนแบบวันนี้สอนทำหมูกรอบ วันนี้สอนทำต้มเลือดหมู ถ้าไม่มีร้านต้นแบบภาพจะไปแบบนั้น เพราะว่าคนจะไม่เห็นภาพว่าเราเป็นแฟรนไชส์เป็นธุรกิจครับ ผมจะต้องมีร้านต้นแบบในทุกๆแบรนด์ เพราะว่าร้านต้นแบบเนี่ยมันเป็นไว้สำหรับที่ให้ investor ที่สนใจมาดูมากินที่ร้าน ให้มาดูว่าร้านอาหารเราเนี่ย run operation แบบไหน พนักงานต้นแบบกำไรขาดทุนที่ดี การทำสต็อกทำให้ดีทำอย่างไรสำหรับผมนะครับ ถ้าทำแฟรนไชส์ร้านต้นแบบจำเป็นมากๆ ร้านที่เปิดเป็นร้านแรกกับร้านที่ทำเป็นร้านต้นแบบเนี่ยชื่ออาจจะคล้ายๆกันแต่จริงๆไม่เหมือนนะครับร้านที่ทำเพื่อผลกำไรอะครับอาจจะไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่มันแบบ perfect ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ร้านต้นแบบเนี่ยมันเป็นร้าน role model ครับที่ต้นทุนการบริหารมันจะสูงกว่าทั่วไปเลยกำไรก็ต้องได้ครับ แต่มันจะต้องแสวงประโยชน์อย่างอื่นด้วย อาจจะไว้สำหรับ training พนักงานที่จะส่งไปออกหน้าสาขาหรือ investor เข้ามาดูร้านต้นแบบมันเลยเป็นร้านที่ลงทุนเยอะระบบต้องดี แล้วก็กำไรจะน้อยกว่าร้านทั่วๆไปเพราะว่ามันไม่ได้ lean management แต่มันไปเพื่อ educate เพื่อเป็นโชว์รูมให้กับลูกค้าที่สนใจลงทุนกับเราครับ